จิตรเกษมพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างเยาวชน เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ จิตรเกษมไอดีบรรเจิดเลิศด้วยความคิดมันสมองระดับท่านอ๋องมองอนาคตของเด็กเยาวชน เป็นสมบัติของชาติที่ทรงคุณค่าเด็กดีเป็นศรีแก่ชาติเด็กฉลาดชาติมั่นคงกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ จิตรเกษมบรรเจิดความคิดจากมันสมองของคนท้องถิ่น เพื่อแผ่นดินบ้านเกิดนำการกีฬาสู่อาชีพจัดตั้งโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ เพื่อเป็นทางเลือกแก่เยาวชนในการศึกษาเล่าเรียนและสามารถสร้างอาชีพ ให้แก่ตนเองได้ในอนาคต โรงเรียนกีฬาเทศบาลนคร นครสวรรค์เทศบาล 9 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี พุทธศักราช 2562 เป็นโรงเรียนระดับชั้น มัธยมศึกษาเปิดสอนกีฬาที่ได้รับความนิยม คือยกน้ำหนักฟุตบอลฟุตซอล วอลเลย์บอล วอลเลย์บอล ชายหาดเปตองยิงปืน สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครสวรรค์ เป็นตัวแทนนักกีฬาแข่งขันกีฬาทั้งระดับประเทศ และในระดับโลก คิดใหญ่ทำเป็นเห็นผลงาน เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาเข้าคูหารับบัตร2ใบ บัตรสีเหลืองทองกาเบอร์ 2 จิตรเกษม บัตรสีเขียวสมาชิกสภากาเบอร์ 9 10 11 12 13 14 ยกทีม เข้าคูหากายกทีมทุกเขต อย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะครับ รู้ลึกทุกปัญหาพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง เลือกทีมพัฒนาบ้านเมือง ร่วมสร้างสรรค์นครสวรรค์ ก้าวหน้า
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนเล่นกีฬา ผมวิ่งสมัยก่อนผมวิ่งเยอะเลยในอุทยานสวรรค์เนี่ย วิ่งแข่งวิ่งอะไรต่างๆ แล้วก็ช่วยเหลือเรื่องของยกน้ำหนักมาตั้งแต่ปี 2535 แล้วของชมรมยกน้ำหนักของนครสวรรค์ของเรา ผมก็คิดว่ากีฬาต่างๆเนี่ยไม่ว่าฟุตซอลฟุตบอลยกน้ำหนัก กีฬาแบดมินตันกีฬาต่างๆเนี่ยผมเล่นมาหมดแล้วนะครับเทนนิสอะไรเงี้ย เขาคิดว่าการที่ เราเล่นกีฬาเนี่ย เราให้คนเนี่ยได้ฝึกให้รู้การมีน้ำใจของนักกีฬานะครับรู้แพ้รู้ชนะและรู้อภัยผมทำทีมฟุตบอลทำทีมอะไรมาทำทีมยกน้ำหนักมานักยกน้ำหนักผมติดทีมชาติมาเยอะแยะประเสริฐสุมประดิษฐ์อารันบุญลือผมไปต่างประเทศไปพาเขาไปแข่งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับเราก็คิดว่าทำไมเราถึงไม่ทำเด็กของจังหวัดของเราเนี่ย ให้มันดีและให้มันสามารถติดทีมชาติ
ถ้าตอนผมเด็กๆนะเราจะได้ยินเกี่ยวกับเมืองนครสวรรค์เรื่องกีฬายกน้ำหนัก จะเป็นระดับประเทศก็ออกมาจากเขาเรียกสโมสรถาวรฟาร์มแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นโดดเด่นคือเรื่องกีฬาคือ กีฬาที่เด็กๆถูกปั้นขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตซอลไม่ว่าจะเป็นยิงปืนยกน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยคือปัจจุบันนะครับช่องทางของเด็กที่จะเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มุ่งไปสู่แบบเข้ามหาลัยเป็นนักบัญชีเป็นอะไรอย่างเงี้ยสมัยเนี้ยมันมีความสามารถอีกอย่างหนึ่งคือความสามารถทางด้านกีฬาซึ่งถ้าเขาเห็นของเขาได้ชัดเจนแล้วเนี่ยบางทีม.1 เนี่ยเขามาเรียนเลยแล้วก็จบม.6 เขาก็มุ่งไปทางกีฬาที่เขาเรียนมาเลยนะครับแล้วมันเป็นอาชีพแล้วมันทำมาหากินได้จริงที่ประทับใจในวิสัยทัศน์ก็คือโรงเรียนกีฬา โรงเรียนกีฬาเทศบาลเป็นท9นะครับเป็นโรงเรียนที่เปิดใหม่ นะครับรองรับสำหรับเด็กที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเล่นกีฬาโดยเฉพาะ
เราพยายามทำโรงเรียนกีฬาจนสำเร็จนะท9เนี่ยให้เวลาพอสมควรเนาะเพราะว่ามันต้องขออนุมัติไปที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นด้วยนะครับกว่าจะอนุมัติ มาเนี่ยผมว่าผมเป็นแหล่งที่15แหล่งสุดท้ายเลยของโรงเรียนกีฬาของท้องถิ่นเนี่ยแล้วก็เรามาทำกีฬาให้กับโรงเรียนท9พยายามหาเด็กๆในท้องถิ่นก่อนในจังหวัดก่อนอย่างนักยิงปืนของเราเนี่ยที่ประสบความสำเร็จที่มาอยู่โรงเรียนท9หลายๆท่านเป็นระดับชาติเลยทีมชาติเลยนะเราทำไมไม่ทำกีฬาให้กับเด็กๆเขาให้เขามีอาชีพที่ดีในอนาคตข้างหน้า หลังจากติดทีมชาติแล้วเนี่ย คุณก็มีอาชีพคุณไปบรรจุเป็นทหารอย่างประเสริฐสุบัณฑิตก็ไปเป็นทหารอรันอะไรต่างๆก็ไปเป็นทหารหลายๆคนก็ไปรับราชการหลังจากที่เขาเล่นกีฬาแล้วทำชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วเนี่ยอย่างดวงอักษรเนี่ยใจดีเนี่ย ก็ตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จระดับโลกเลยนะหลังจากเสร็จแล้วเขาก็มีอาชีพเขาเป็นโค้ชอะไรต่างๆของเราหลายๆคนก็กลับมาทำกีฬาให้กับบ้านเมืองของเราในอนาคตข้างหน้า